สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีทำกายภาพบำบัดสำหรับคนที่มีอาการ หินปูนในหูหลุดนะคะ มันจะทำให้เกิดอาการวิงเวียน เวลาเราเปลี่ยนท่าอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อวานได้รับการตรวจอย่างละเอียดจากคุณหมอ ก็ก็พบสาเหตุที่แท้จริงแล้วล่ะ คือตอนแรกเข้าใจว่าไปพบไปพบที่คลินิกหนึ่งนะคะ คุณหมอเข้าใจว่าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน ก็ให้ยา รักษาน้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วก็ยาขยายหลอดเลือด ยาแก้เวียนหัวมากินนะคะ ประมาณสักห้าวันก็อาการไม่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยลองลองไปเช็คละเอียดดูที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ทราบอาการละ แล้วทีเนี้ยคุณหมอก็แนะนำว่า สองวันแรกนะคะ ก็ให้นอนนะคะ นอนนอนบนหมอนที่มีความสูงในระดับ สามสิบ องศา นะคะ นอนหงายนะคะ เวลานอนกลางคืนนะคะ ต่อเนื่องกัน สองวัน หลังจาก สองวันแล้วก็มาทำท่ากายบริหารอย่างที่จะแนะนำนะคะ ไม่รู้ว่าจำมาถูกไหมนะคะ เมื่อวานก็ลืม ลืมถ่ายคลิปไว้ ด้วยความที่เมื่อวานยังงงๆมึนๆอยู่นะคะ อาการแย่ค่ะเมื่อวาน ค่ะ ก็เริ่ม จะเล่าคร่าวๆนะคะ ว่าอย่างคุณหมอก็ให้เรานั่งตัวตรงบนเตียงนอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรา นั่งแบบสบายๆอะค่ะ แล้วก็ให้เรา นอนนะคะ เอนตัวนะคะ ลงลงด้านข้าง โดยให้ไหล่ตั้งกับพื้น ให้ให้หูเราเนี่ยแนบชิดกับไหล่นะคะ แล้วก็เอาขาขาข้างข้าง เนี่ยก็ขึ้นมาวางบนเตียง นอนค้างไว้สองนาทีนะคะ หรือจนกว่าอาการวิงเวียนเราจะหมด จะหายนะคะ เราก็ลุกขึ้นนั่งตัวตั้งตรง นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ทำอีกข้างหนึ่งตรงกันข้ามนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ นับเป็นหนึ่งยกนะคะ คุณหมอให้ทำ ครั้งละสี่ยก นะคะ วันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ ต่อเนื่องกันสี่สัปดาห์ อาการก็จะดีขึ้นค่ะ เป็นการปรับสมดุล ให้ให้ปรับไอ้ตัว อะไรนะ ตัวหินปูนให้เข้าที่นะคะ ลองมาเริ่มกันเลยนะคะ จริงๆแล้วยังไม่ครบสองวันที่นอนนะคะ แต่จะทำท่าให้ดูเผื่อเพื่อนๆได้ไปลองทำนะคะ วัยรุ่นนะคะ รุ่นนี้ต้องต้องมีอาการแบบนี้กันแทบจะทุกท่านนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากความเสื่อม นะคะ ความเสื่อมของของหูเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุก็เป็นสาเหตุได้ แต่สำหรับเราเนี่ยน่าจะเกิดเพราะเกิดอุบัติเหตุนะคะ วันนั้นก็มึนๆงงๆนะคะ รีบด้วยค่ะ ซุ่มซ่าม เดินขึ้นรถหัวข้างเนี้ยก็ไปกระแทกกับ ประตูรถค่ะ ก็เห็นดาวเหมือนในการ์ตูนไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ขับรถต่อทำงานนะคะ พอตกตกกลางคืนมาก็เริ่มมีอาการนะคะ อ่ะ มาเริ่มเลยนะคะ เริ่มจาก เอียงนะคะ เอาข้างข้างขวาก่อนนะคะ ข้างขวา นะคะ แล้วก็นอนลงไปนะคะ ช้าๆนะคะ นอนลงไปจน ศีรษะเราจะรดพื้นนะคะ นอนบนไหล่แล้วนะคะ ไหล่ตั้งตรงนะคะ ไม่แน่ใจว่านับสองนาทีหรือเปล่านะคะ หรือจนกว่าเราจะหายวิงเวียน แต่ข้างขวาเนี่ยเราไม่เป็นอะไรนะคะ สาเหตุที่พบเราจะพบที่ข้างซ้าย นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นมานะคะ ตั้งตรงนะคะ ตั้งตรง มึนมึนมึนอยู่นะคะ มึนนิดนึง นิดนึง แล้วจากนั้นนะคะ ก็ทำฝั่งข้างซ้ายคือฝั่งตรงกันข้ามทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ลงไปค่ะ ให้ไหล่ ให้ไหล่ทับเนี่ยค่ะ มึนนะคะ มึน เวียนค่ะ เวียน โอ้ แต่ไม่มากเท่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้แบบ นึกว่าจะตายเลยค่ะ น้ำตาไหลเลย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้า ถ้าเราหายเวียนหัวแล้วนะคะ ในแบบมัน มันนิ่งแล้วอะ ก็ลุกขึ้นมาค่ะ ห้ามหลับตานะคะ ค่ะ ถ้ามันหายแล้วนะคะ ไม่เวียนหัวแล้ว นิ่งๆแล้วนะคะ ก็อันนี้นับเป็นหนึ่งยกนะคะ เราต้องทำทั้งหมดสี่ยก ขั้นต่อไปเราก็ไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งหมดสี่ยกนะคะ แล้วก็ทำวันละสองครั้งคือเช้ากับเย็น อย่าลืมนะคะ ลองทำดูนะคะ แต่เห็นว่ามันมีหลายท่านะคะ เพราะว่าปุ๊ก สามีของปุ๊กก็เป็น เขาก็จะทำท่าแบบนอนแล้วก็เอาหัว เอ่อ เลอะหัวเอาหัวแบบหย่อนลงไปหลังเตียงอะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับอาการที่เราเป็น แล้วก็หมอเขาจะให้ท่าที่เหมาะสมกับอาการที่เราเป็นด้วยนะคะ โชคดีค่ะวัยรุ่น